รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงเวลาจากนี้ไปต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตร เราจะพาท่านไปค้นหา คนที่คิดว่าวันนี้เขาต้องการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตในการทำภาคการเกษตรในรูปแบบของการละลดเรื่องของคำว่าสารเคมีลง ใช้บ้างเท่าที่จำเป็นตามที่พืชต้องการ แต่สิ่งที่เขาได้นั้นคือสภาพดินที่เปลี่ยนแปลง ทำให้ผลพวงของ ความเป็นธรรมชาติกลับคืนลงสู่พื้นดิน ดินมีลมหายใจ โอกาสที่รากพืชจะชอนชัยหาธาตุอาหารอย่างธรรมชาติเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนเช่นเดียวกันกับเซียนเกษตรเราที่ชื่อชูศักดิ์ ไทยชัยภูมินะครับอยู่ที่บ้าน โนนพันชาติ ตำบลโนนสะอาดอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิเขาปลูกอ้อยเขาบอกว่าเขารู้จักปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรมานานมาก มีวิธีการในการที่จะปรับปรุงบำรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกรแล้วจึงจะปลูกอ้อย ผลผลิตเป็นอย่างไรต้นอ้อยแตกต่างกันอย่างไรจากอดีตสู่ปัจจุบันที่หันกลับมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องจริงจากปากจากเขาดีกว่า ได้ข่าวว่าอยู่ในแปลงปลูกอ้อย แต่ดูนะครับ ที่นี่แหล่งน้ำสมบูรณ์แบบนี้ สภาพของแปลงปลูกเขาเป็นอย่างไรผลผลิตเป็นอย่างไร พร้อมไหมครับที่เราจะไปรับรู้เรื่องจริงจากปากจากเซียนที่ชื่อชูศักดิ์ไทยชัยภูมิกับเราถ้าพร้อมเดี๋ยวเราไปพร้อมกัน แต่อย่าลืมครับท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบและท่านจะพบกับเรื่องจริง ไปกันครับ ครับท่านผู้ชมครับกับรายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรวันนี้เรามาค้นหาเซียนเกษตร อยู่ที่ในเขตจังหวัดชัยภูมิอยู่ที่บ้านโนนพันชาติ ตำบล โนนสะอาด แล้วก็บอกว่าเซียนเกษตรคนนี้รู้จักกับปุ๋ยซีตราปามังกรมาหลายปี ปลูกอ้อยด้วยปุ๋ยซีตราปามังกร ด้วยกระบวนการด้วยวิธีการและ ความรู้ภูมิปัญญาที่นำเอาปุ๋ยอินทรีย์เรามาใช้ปรากฏว่าเขาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้มากกว่าแปลงคนอื่นที่ยังไม่รู้จักปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกร เรื่องจริงจากปากเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังแล้วก็พูดคุยกับเจ้าของแปลงปลูกอ้อยแปลงนี้ กับพี่ชูศักดิ์ไทยชัยภูมิอยู่กับเราตรงนี้ครับขออนุญาตทักทายพร้อมๆกันตรงนี้ครับสวัสดีครับพี่ชูศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยาวไปสุดนู่นเลยเนาะ
ครับ
กี่ไร่ครับเนี่ย
ยาวสุดนะครับนี่ประมาณ5 ไร่ 2 งานครับ
5 ไร่ 2 งาน
ครับ
โอ้ กับคำว่าปุ๋ยอินทรีย์ในความคิดของพี่ชูศักดิ์เองตั้งแต่เริ่มรู้จักปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรมาเนี่ยกี่ปีแล้วฮะ
จำปีไม่ได้ครับเพราะว่าผมก็ใช้มาตั้งแต่เริ่มของกำลังจะเริ่มเปิดไปโรงงานครับ
หลายปีอยู่
ครับ
โอ้โห เมื่อก่อนพี่ชูศักดิ์ใช้ปุ๋ยทั่วๆไปอ่ะเห็นบอกว่าใช้ปุ๋ยโรงงานด้วยเนี่ยเนาะ
ครับ
ก่อนจะมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรเนี่ยผลผลิตเป็นไงครับเมื่อก่อนนี้
คือมันต่างกันครับ
ครับ
ไอ้ถ้าไปใช้ปุ๋ยตัวอื่นนะครับมันต้นจะไม่เฉาต้นมันจะเฉานะครับ แต่ใบมันเนี่ยจะยอบนะครับแล้วก็เป็นสีเหลืองครับ
ยอบ อ๋อ
ตัวนี้ครับพอผมมาใช้ปุ๋ยตัวนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
มันก็เลยต้นมันก็มีสังเกตว่ามันจะเป็นต้น สดใสขึ้นมาแล้วก็ใบก็เขียวแต่ไม่เขียวเหมือนกับไอ้ธรรมชาตินะครับมันเขียวแบบยาคาอ่อนเนี่ยครับมันเป็นเขียวเป็นธรรมชาติของมันไปเลยนะครับ
อ๋อ
นี่แหละครับตัวนี้มันถึงมีผมจึงใช้ตลอดมาครับ
แล้วผลผลิตตอนนั้นเป็นไงครับได้ประมาณกี่ตัน
ผลผลิตตอนนั้นก็ได้ 5-7 ตันสูงสุดครับ
แถวๆนั้นเลยเนาะแล้วพอหันมาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรเป็นไงครับพี่ชูศักดิ์
ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับ เพราะว่า ต้นเขียวใบก็เขียวครับน้ำหนักก็เพิ่มขึ้นครับ
น่ะ
จาก 12-15 ตันครับ
ได้ขนาดนั้นเลยโอ้โห
ครับ แล้วกับ CS ครับ CS ก็ขึ้นครับ
โอ้
CS ถึง12 12 14ครับ
ขนาดนั้นเลย
ครับ
แล้วเมื่อก่อนล่ะ
เมื่อก่อนนี่ CS ก็ได้แค่11 12ครับ
แถวๆนี้เอง
ครับอยู่แถวนี้เองครับไม่ขึ้นเลยครับ
โอ้ ดีใจไหม
ดีใจครับตัวนี้ผมดีใจครับ
เนาะ
เพราะได้ใช้ตัวนี้ของประจำเนี่ยนะครับ
ครับ เมื่อก่อนนี้ดินเป็นยังไงครับ
เมื่อก่อนดินเป็นดานครับ
เป็นดานเลย
เป็นดานแล้วก็เป็นแข็งครับ
โอ้โห
แล้วของก็ไม่ขึ้นครับ แต่พักมาพอไม่ใช่ปุ๋ยตัวนี้ขึ้นมารู้สึกว่าดินมันซุยครับ
ซุยเลย
ครับ
ที่เห็นอย่างนี้เลย
ท่านเนี่ย ครับถ้าอาจารย์จับขึ้นมาดูได้เลยครับ
โอ้นี่คือสภาพของดินที่มันเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
โอ้อย่างนี้เลยนะ
ครับ
นี่ถ้าสมมติผมหยิบมานี่ถือว่าเป็นก้อนใหญ่ๆ
ครับ
แล้วถ้าทำโอ้มันอย่างนี้เลยเหรอ
ครับเนี่ยแหละบี
โอ้โหซุยอย่างนี้เมื่อก่อนเจอไหมอย่างนี้
ชุยมันซุยไปเลยครับ ครับ ไม่เจอครับ
แข็งโป๊ก
ครับ
บีบไม่เข้า
บีบไม่เข้า
<laughs>
แต่มาพักนี่รู้สึกว่าดินซุยดีครับ
โอ้โห แล้วดูสังเกตดูว่ารากพืชมันซอกซอนเข้าอยู่ใน
ครับ
เนื้อดินได้เลย
ครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยพี่ชูศักดิ์ วันนี้เกษตรกรหลายคนที่ดูรายการเซียนเกษตรเราเนี่ย เขาอยากรู้ขั้นตอนกระบวนการอย่างสมมติเขาปลูกอ้อยเนี่ย พี่ชูศักดิ์แนะนำได้ไหมว่าเริ่มต้นต้องทำไงบ้าง
คืออยากจะให้เกษตรทุกคนเนี่ยครับก่อนที่จะปลูกนี่ก่อนที่จะไถดินนะต้องหว่านก่อนครับหว่าน
เอาอะไรหว่าน
เอาปุ๋ยเอาปุ๋ยตาปลามังกรนี่ครับ
โอ้สาดไปเลย
หว่านครับหว่านให้ทั่วแปลงหว่านทั่วแปลงแล้วก็ไถกบครับ
ครับ
ไถกบไว้พอประมาณจากอาทิตย์หรือว่าให้หญ้ามันตายไหม
อืม
พอหญ้าตายเสร็จเราก็มาพรวน
โอ้
พอพรวนดินเสร็จเขาก็ชักร่องไหม
อ๋อ
ชักร่องแล้วก็ก่อนจะปลูกก็เอาปุ๋ย ตามปลามังกรเลยครับ
ครับ
โรยตามร่องอีก
เอาเขาเรียกว่า
แล้วก็วางพันธุ์อ้อย
รองพื้น
ครับ
อ๋อช่วงนั้น
รองพื้นนะ
แล้วค่อยวางพันธุ์
ครับ
โอ้โห
ถ้าวางพันธุ์เสร็จแล้วก็สับกบสูบน้ำครับ สูบน้ำใส่
แล้วก็ปล่อยเลย
ครับปล่อยเลยครับ
รอวันที่เขาแตก
ครับ
นานไหมที่เขาจะแตกขึ้นมา
บางทีก็มันแล้วแต่พันธุ์อ้อยทีนึงนะครับถ้าอ้อยอย่างของผมนี่มันก็ประมาณ2 อาทิตย์ถึง3 อาทิตย์ก็เริ่มแทงหน่อครับ
เริ่ มแทงหน่อแล้ว
ครับ
ถ้าทั่วๆไปล่ะประมาณ
ถ้าทั่วๆไปกับมันมีอยู่คันถ้าเค200ก็เดือนหนึ่งครับ
โอ้ประมาณเดือนหนึ่งแล้วเริ่มให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่งตอนไหนพี่ชูศักดิ์
ประมาณ 2 ถึง 3 เดือนนะครับ
ประมาณ 3 เดือนเริ่มให้ปุ๋ยอีกรอบหนึ่ง
2 ถึง 3 เดือน ครับ
หลังจากนั้นก็ปล่อยเขาโตไป
ปล่อยเลยทีเดียวครับถ้าเรา มันสูงเกินไปเราก็ใส่ยากนะครับถ้า2 ถึง 3 เดือนมันก็ไม่ยาวมันทันยาวนะครับพอเพียงเอวครับ
อาจจะประมาณสัก เคียงเอวนี่เนาะ
ประมาณนี้
อ๋อ
เราก็ใส่
ยังเดินใส่ได้อยู่
มันกำลังใส่ง่ายครับ ครับ
ถามนิดนึงน้ำเอาที่ไหน
มันเป็นมีมันยังของผมเนี่ยมีคลองครับอย่างที่ต้นมะพร้าวนะครับ
โอ้ อ๋อมันนึกว่ามีแหล่งน้ำอยู่
ครับมีแหล่งน้ำอยู่ที่
โอ้ นี่อันนี้ถือว่าสุดยอด
ของผมแหล่งน้ำติดทุกอันครับ
โอ
แป้ลงอยู่นู้นก็เป็นน้ำก่ำที่เราข้ามสะพานมาไง
อ๋อ
นั่นแปลง
โอ้อันนั้นก็มีน้ำ
ครับ
โอ้อย่างนี้แปลว่าเราไม่ต้องห่วงแล้วเรื่องอาการขาดน้ำของเขาเนาะ
ครับ
สมมติมีบางคนเนี่ยเขาไม่มีน้ำอ่ะ พี่ศักดิ์มีวิธีที่จะแนะนำเขาอย่างไรบ้างกรณีถ้าเกิดเขาไม่มีน้ำ หรือก็ต้องรอเทวดาอย่างเดียว
ตัวนี้ต้องรอเทวดาเลยครับเพราะว่ามัน
มันช้ำ
ห่างไกลจากแหล่งน้ำครับ
เหรอ กรณีสมมติเขาไปหาถังพี่ศักดิ์เคยเห็นถัง1,000
ครับไม่
ลิตรไหม
เห็นครับ
ไอ้ที่มันมีคอกด้วยเนาะ
ครับ
อย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมเราไปเอาน้ำมาแล้วก็มาปล่อยใส่แปลงนี้เป็นไปได้ไหม
ตัวนี้ส่วนมากก็แถวบ้านผมนะครับเขาก็ มันไม่กล้าถึงขนาดนั้นนะครับเพราะ
เนอะ
ว่าทุนมันน้อยไง
โอ
ทุนมันน้อยก็ทำตามไปนะครับก็เลยเอาตามที่ว่าตามมีตามเกิดนะ
้มันอยู่ที่ทุนด้วย เท่าที่ได้ <laughs> โอเค
ครับ
ไม่เป็นไรไม่ว่ากัน
ครับ
ตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะที่เราจะพัฒนาไปเนาะเพราะรายการเซียนเกษตรเราก็หวังแต่เพียงว่าวันนี้เรามาเป็นสื่อกลาง
ครับ ครับ
สื่อสารมาพบเซียนที่ชื่อชูศักดิ์เนี่ยนะครับ
ครับ
บอกกล่าวเรื่องราวดีๆไปให้กับพี่น้องเกษตรกรก็อยู่ที่ว่าเขาจะปรับเปลี่ยนไหมหรือว่าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงเบอร์โทรศัพท์เรามีอยู่เนาะ
ครับ
เขาก็โทรเข้ามานะ
ครับ
หรือถ้าเกิดเขาบอกว่าเขาอยากจะคุยกับพี่ชูศักดิ์เองได้ไหม ว่าเนี่ย
ได้ครับ
ดูรายการเซียนเกษตรไปแล้วแหมยังไม่หนำใจอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมได้ปะ
ได้ครับ
นะ
ส่วนตัวเลยก็ได้ครับ
ไม่หว งวิชานะ
ไม่ห่วงวิชาครับ
เมื่อก่อนนี่อู้นะ
ครับ
พอทำอะไรดีหน่อยนึงใส่ปุ๋ยอะไรดีเอากระสอบหมกดินเลยไม่ให้ใครเห็น <laughs>
<laughs>
กับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่เชื่อนะครับว่าวันนี้ตัวท่านเองก็อยากปรับเปลี่ยนแต่ขอว่ามันได้ผลจริงหรือเปล่าโอ้โหนี่คำถามนี้เป็นคำถามอมตะนิรันดร์การ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ได้ผลจริงหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ทำไมรู้ไหม ยืนมองอย่างเดียว
ใช่
โดยยึดถืออะไรรู้ไหม
ใช่ตัวนี้ใช่ <laughs> ครับ
มันมีนิยามคำพูดอยู่คำหนึ่ง10 ปากว่าไม่เท่า
ครับ
ตาเห็น
ครับ แต่ผมนี่ชมทดลองไง
ใช่ไหม
ถ้าหากมีขึ้นมาแล้วผม
10 ปากว่าไม่เท่าลองทำดู
ตาเห็น ครับ ผมลองทำนะถ้า
ใช่ไหม
ตัวยกตัวอย่างนะถ้าหากว่ามีคนพูดขึ้นมาปั๊บผมต้องพิสูจน์
จริงไม่จริง
ให้ได้เลยว่าตัวไหนจะจริงหรือไม่จริง
นี่แหละ
ผมทำแบบนั้นเลยครับ
สุดยอดเนาะ
ครับ
เอาละครับมาสุดท้ายตอนนี้ ถ้าอยากจะให้พี่ชูศักดิ์เชิญชวนพี่น้องเกษตรกรเราเนี่ยหันกลับมาร่วมกันดูแลผืนแผ่นดินแม่เราผืนนี้ให้เขามีลมหายใจให้เขามีชีวิตต่อไปได้อีกเพื่อลูกเพื่อหลานเราไม่ใช่ดินแข็งโป๊กเป็นพื้นปูนปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นไม่งอกไม่งามพี่ชูศักดิ์อยากบอกอะไรกับพี่น้องเราครับ
คืออย่างนี้นะครับเกษตรทุกคนนะครับผมอยากจะให้ปรับสภาพดิน
อืม
แล้วก็ให้พรวนดินทำอย่างนี้ให้ใส่ปุ๋ยกาตามังกรก่อนครับ
อืม
ดีที่สุดเลยครับถ้าหากเราทำไม่ได้ก็ใช้ปุ๋ยกาตามังกรนี่ครับ
อืม
แบบของผมนี่ผมทำผลผลิตรู้สึกว่าได้ดีครับ
อืมพิสูจน์ไปแล้วด้วยตัวเอง
ครับผมพิสูจน์ด้วยตัวเองครับแล้วแต่ไม่มีแหล่งน้ำก็ธรรมชาติก็เป็นธรรมดาครับแต่ของผมมันอยู่ใกล้ติดแหล่งน้ำครับ
อืม อืม โอ้
แหล่งน้ำอยู่ไม่ไกลอยู่ด้านหลังของผมนี่เองนะครับ
ก็ถือว่าโชคดี
ครับ
นะ ก็นี่คือเรื่องจริงจากปากจากเซียนเกษตรที่ชื่อชูศักดิ์ไทยชัยภูมิเจ้าของแปลงปลูกอ้อยแปลงนี้รู้จักกับปุ๋ยซีตราปามังกรมานานจนรู้สึกได้นะครับว่าวันนี้ติดคำว่าปุ๋ยซีตราปามังกรไปแล้ว ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดี ขาดอยู่นิดเดียว พี่เขาอาจจะ ไม่ค่อยแนะนำให้กับ เพื่อนๆได้รู้จักเท่าไหร่นักด้วยเหตุผลคือพี่เขาไม่ค่อยพูด ก็อยากทำให้คนเห็นแต่วันนี้รายการเซียนเกษตรขอเป็นสื่อกลางนะมาเอาภาพนี้ไปให้คนเห็นเอาคำพูดจากปากแกจริงๆตรงนี้สื่อออกไป ท่านคิดอย่างไรโทรกลับเข้ามาครับหรือท่านต้องการจะลองใช้ดูสักตัน2ตันโทรมาครับไม่ต้องรอสั่ง15ตันแล้วไปส่ง ตันหนึ่งเราก็ส่งแล้วครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นี่คือโอกาสที่บริษัทปุ๋ยซีเกษตรไทย ภายใต้เครื่องหมายการค้าตราปลามังกรที่จะมอบสิ่งดีๆ ให้กับพี่น้องในแวดวงการเกษตรที่ต้องการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเอง ย้ำอีกครั้งว่าถ้าเรากล้าเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้วครับ กับรายการเซียนเกษตรวันนี้ต้องขอบคุณพี่ชูศักดิ์ไทยชัยภูมิที่เสียสละเวลานำเอาเรื่องราวที่เป็นประสบการณ์ตรงมาบอกกล่าวเล่าให้กับพี่น้องเราฟังเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์
ครับ
เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็น
สื่อกลางนะ
สื่อเขาเรียกอะไรเป็นวิทยาทานเนาะ
อ๋อ
ใช่ไหม
<laughs> ครับครับ
เพราะบางทีบางเรื่องเขาอาจจะไม่รู้เราไปสะกิดสะเกาหน่อยนึงเขาเข้าใจขึ้นมาได้
ครับ ครับ
นะ
ครับ
โอเควันนี้ทางรายการเราก็เลยขออนุญาตมีของที่ระลึก มา ฝากให้พี่ชูศักดิ์ด้วย
ครับ ครับ
นะเป็นลูกปลา
ครับ
เมื่อก่อนพี่เจอแต่แม่ปลาตัวใหญ่ๆ
ครับ
<laughs> ตอนนี้เรามีลูกปลาตัวน้อยนะเอามาเป็นของที่ระลึกเพื่อใครเห็น
ครับ
รายการตรงนี้แล้วอยากจะลองใช้อยากจะทดสอบดูก็พอให้ซื้อ50โลก็แหมรู้สึกมันเยอะ
ครับ
ก็เอาถุงน้อยๆไปก่อนเนาะ
ครับ
เอาไปใส่พืชเล็กๆน้อยๆลองดู
ครับ
พอผลตอบสนองออกมาปุ๊บค่อยตัดสินใจ
ครับ
นะโอเคอ้าวเจ้าหน้าที่ขอหน่อยมาแล้ว นี่เลย โอ้โหนี่เลยปลาตัวน้อยนะครับนี่คือปุ๋ยซีปลามังกรเกรดพรีเมียมนี่เผื่อใครสนใจยังไงก็ลองบอกเขาเนาะ
ครับ ครับ
ไปซื้อตามสหกรณ์ก็ได้หรือร้านค้าที่ใกล้บ้านเขา
ครับ ครับ
นะเพราะตอนนี้เรามีจำหน่ายทั่วประเทศแล้ว
หรือติดต่อกับผมก็ได้ครับเพราะว่าผมติดต่อจากสหกรณ์ได้ครับ
นี่ สุดยอดมากหรือเบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี่แหละเนาะ
ครับ
โอเคขอบพระคุณนะครับพี่ชูศักดิ์ขอให้โชคดีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็อยู่ทำอย่างเนี้ยเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเราไป
ครับ ครับ
นานๆเนาะ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ